สบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคน
สบายดีจ้า พี่น้องยามเช้าเด้อจ้าเด้อ แม่เฒ่าจีดก็สดใสแท้อาบน้ำแต่ดึกบ่ได้นี่
ยังไม่อาบเลย
เอ้าคืองามแท้ซะ
งามบ่งามแต่คืนพุ่นแหละ
<laughs> โยปากแดงไปลอยอยู่เนาะ
งามแต่คืนพุ่นแหละงามกะ
อันนี้ก็ ตื่นแต่เช้าพุ่นแล้วนอนใหม่เด้อพี่น้องให้แม่เฒ่าจีดอยู่นำแม่เฒ่าจีดก่อนสิไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเด้อจ้าบัดนี้เจ้าสิไปไส
สบายดีพี่น้องสิไปแล้วนะ
แต่งตัวหล่อสิไปไสนี่
ไปกับพ่อเฒ่าวันพี่น้องมื้อนี้
พ่อเฒ่าวันออกรถใหม่เด้อพี่น้องเด้อรอลุ้นที่ช่องอันพ่อวัน TKS เนาะ
เอาไป
เออ
น้องนัทเอาไปตอนนี้มันก็
เออเอาไปโลด
ไปมันสิตัวกว่าเอาไปไปเลย
เอาไปไปถ่ายรูปหล่อๆเด้อไปเจิมรถ
เดี๋ยวสิลุ้นคลิปพ่อเฒ่าวันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแหละ
ได้ล่างได้ล่างพร้อมเนาะ
เบิ่งดูว่าสีหยังเนาะพ่อเฒ่าวันชวนไปพี่น้อง ไปไปข่อยอัดดอก วันนี้เราก็มาเฮ็ดกับข้าวต่อเลยจ้ะพี่น้อง นี่ได้ผ้ามาใหม่พี่น้องคักๆรู้สึกว่ามันคัก <laughs> ซื้อ50,000กีบ100กว่าบาท เคียงนี่ก็ซื้อใหม่พี่น้อง ไปอันถาโพนเมื่อวานนี่แหละซื้อเคียงกับผ้า พันตัวได้กะพันกระดูกก็บ่ได้มีแต่เข่าครีมอันนั้นเข่าอันอันหยังเป็นเขียวอันตะกะแตนหั้นนะแต่ซะโอ้ยคักเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี่คือสิบ่เป็นเขียวตะกะแตนแล้วบาดนี้ ผ้านี่ไปสุดหน้าก่อนสิซื้อมาอีกซื้ออันใหญ่พุ่นพันกระดูกยังบ่เป็นเขียวตะกะแตนในเฮือนเรามีแต่มีดกับมีดอีโต้ก็บ่ได้เรื่อง ต้มปลานิลข่าเฮาก็ปลูกเองอ่อนๆ เคียงนี่เฮ็ดได้เนาะมันจังสิขาวงามแบบนี้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดฮู้ก็บอกเคล็ดลับมาหน่อยเด้อบ่อยากให้มันดำหั้นนะอยากให้มันขาวงามคือมันใหม่นั่นนี่ตลอด <laughs> เป็นไปได้บ่เนาะข้างหม้อไว้กับพดเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ยมีมะขามเปียกซอยมะเขือใส่น้ำต้มยำปลานิลใส่ขนอซะใส่ทั้งขนอพี่น้องใส่สองก้อนเลยจึงแซ่บ น้ำปลา ผงนัว ใส่รสดีนะ ใส่เกลือ ใส่หลายแนวก็สิเค็มใส่แล้วเนาะใส่น้อยหนึ่งเอาเกลือ น้ำปลาลงก็เด้อบัดนี้เด้อ บ่ต้มเบิดดอกพี่น้อง ซื้อปลาสองตัว อันนี้เอาไว้ ซอยหอมสีไปเรื่อยก่อนพี่น้อง หอม เคียงใหม่แล้วรู้สึกว่ามันสิเบิ่งคือสะอาดสะอาดหน่อยเนาะ เคียงเก่ารสดำแหล่ๆอยู่ เปลี่ยนใหม่ซะดอก แต่สิซื้อหลายมื้อหลายยามก็ บิดไปตลาดยามใดก็ลืม เห็นเคียงก็เลยซื้อซะ นี่ก็ แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องต้มไปเทิงเติบสักพักแล้วล่ะ ใส่หอมใส่หลายๆแล้วจังหอมจังแซ่บ เรียบร้อย มื้อนี้กินสองคนเด้อจ้า มาปิ้งปลาที่เราเฮ็ดแห้งไว้มื้อนั้นพี่น้อง สิแซ่บส่ำใด ปิ้งเอาสี่ตัวก็พอละ เรียบร้อยพี่น้องเหลืองไปตะกินบ่ เรียบร้อยแล้วอาหารเฮาก็มาเด้อจ้ากินข้าวนำกันเด้อข้าวเช้าเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อกะหน้าเพิ่นบ่อยู่พี่น้องเพิ่นไปอันรับรถใหม่น้ำมันพอเฒ่าวันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ มื้อสันวันดีพอเฒ่าวันแม่เฒ่าน้อยไปออกรถใหม่พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อสิเป็นสีหยัง ส่วนอ้นก็อยากได้อยู่หั้นแหล้วพี่น้องเก็บเงินซะก่อนเด้อ เงินเก็บทองก่อนยังบ่กล้าเอาพี่น้องเอ้ยย่าน <laughs> บ่วิดเขา ย่านเขามาเอารถคืน บ่กล้า ต้มยำ
ต้มยำปลานิลบ่
ต้มยำ ปลานิล คืออยากเค็มเค็ม ชิมมึงดูเจ้า ชิมปลาแห้งหรือชิมเลย จะเค็มจะจาง ชิมมึงดูบัด สุภาพก็บ่มาสิแบ่งไปหายากิน
โทรเอา โทรเอาเขามาเอา
ฉันว่ามาเอาแต่อันนี้ยันเขาขี้คร้าน
แล้ว แค่แบบ มันแห้งทั้งแซ่บ
แห้งมันสิหยาบ
พอดีสั่ง แซ่บ
มันปิ้งแห้งแล้วมันสิหยาบเวลาเราปิ้งกินนะ จะว่าในใดอยากเข้มบ่
ว่า นัวนัวแก
นัวแก่เนาะทั้งน้ำปลาทั้งรสดีทั้งเกลือเฮ้ย <laughs> เพิ่นได้รถใหญ่แล้วพี่น้องดีใจนำเพิ่น ขี่ได้น้ำหมูได้ทางนี้อาศัยแต่ขี่น้ำหมู
ว่า
ผมมีเงินซื้อ เจ้าอยากเมื่อเมื่อไรเจ้า
อืม
เมื่อมื้ออื่น เราเจ๊ก็สิเมื่อป้าแล้วพี่น้องเอ้ย
อื่นก็มาแล้ว
เมื่อป้าตะเมฆแล้ว
อาชีพบอกแล้ว อาชีพเมื่อเสื้อผ้าที่ทางคุณเบิ่งคลิปรู้จักละอาชีพเมื่อดีใจถ่าแล้ว
ดีใจแล้วเฮ้ย
อืม
แม่บ่าวเราคิดฮอดเนาะพี่น้อง มันได้สิมามันได้สิมาคิดฮอดเมีย
เพราะว่าที่เห็นลูกร้อนเมื่อนะ มันสิบบอก
<laughs> อยากเซอร์ไพรส์ผัวอีกติ เอาชาวบ่ได้เมื่อซะนะ ว่าให้อยู่เขาดาวนำกันอยู่พี่ ทางพุ่นก็ง้อยเหงาแล้วเนาะ
แม่เฒ่าแล้วมาหับรถใหม่ละ
มาทางหับรถแล้ว ดีใจนำรักพี่น้อง ได้รถงาม ไปไสมาไสก็สะดวกมีรถใหญ่ก็
ชวนเราไปหลินมหาชัยเด้อ
เราสิไปปากเซ มาแต่พุ่นแล้ว ยังแต่ตะเมกเนาะอดไปก่อนจักพุ่นละปีสองปีกว่า
เฮ้ย
รถแล้วมันแพงกว่าเฮือนได้พี่น้องเอ้ย เนาะ เฮ็ดเฮือนยังบ่ได้เบิดปานรถ รถขี่แพงกว่าเฮือน
คือว่านา ปูอีนกก็ซื้อรถ
หึ
คือว่าปูอีนกก็ซื้อรถนะ
คนบ่เข้าใจ
ว่าปูอีนกก็ซื้อรถเหรอวะเอาคือว่า
รถใหญ่นี่
อืม
โอ้ เราก็มีเงินเนาะ
ไม่นะ ขายดินเราอยู่ไปซื้อของใครเรามาขายดินอยู่ซื้อของใคร ดินละตอนหนึ่งมาของเครื่อง
กินสองหน้าร้านพี่น้องเอ้ย มันก็สิแซ่บแน่บ่แน่ ใครก็นั่งกินเดียว มิจิลีแล้วมันเช้าจีเมื่อมื้ออื่น เอากะงองแงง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  กับตะเมก
เริ่มพ้นอวบอวบคือข้าว
ขันเอิกบ่ ยิ้มยิ้มพุ่น
เริ่มพ้นละอย่าขายเด้อเป็นน้ำแม่โอนนะหายเด้อ ก็คือมันต้อง
เอาคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณเบิดสุขุสุคนเข้ามารับชมช่องลุงนภาสาวเซโนจ้า
ลาก่อนบ๊ายบาย